The Moonwitchery สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะคลิป random เนาะความรักนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ตอนนี้ชีวิตที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเนาะเราจะมาสืบส่องชีวิตของเขากันดูนะคะ ว่าตอนนี้ที่เขาไม่มีคุณชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขาหน่อยสามใบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาที่ผ่านมาสามใบค่ะ เป็นยังไงบ้าง ขอสามใบนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาที่ผ่านมาสามใบ มีพลังงานของ The Devil นะคะ Queen of Wands แล้วก็ Seven of Wands แล้วก็ใต้สำรับเป็น Page of Pentacles นะคะ เอออิ่มรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็รู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว อืม มีความรู้สึกลุ่มหลงนะคะ ในเรื่อง สิบแปด บวกก็ได้ หรือว่าการเงินรูปร่างหน้าตาอะไรก็ได้นะคะ อืม มันเป็นอาจจะเป็นเวรกรรมของคุณและเขาอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็แยกจากกันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย มี passion เยอะนะคะ อืม มีเสน่ห์นะคะ มีความต้องการ มี passion มีความอยากได้อะ เออ นะ มีความเหมือนแบบเขาดูสวยดูหล่อดูเก่งอะไรอย่างเงี้ย อืม ตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณ ในความรักของคุณค่อนข้างเยอะที่แบบต้องฝ่าฟัน ต้องต่อสู้ ต้องเจอ ต้องแบบพยายามผ่านมันไปให้ได้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่เคยที่จะย่อท้อนะ เพราะว่าคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไปต่อด้วยกันได้ มันแบบมั่นคงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มันพัฒนาไปในทิศทางที่มันมั่นคงมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ามันก็อาจจะดูนิ่งๆ ไม่ค่อยอะไรมากมายนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ ก็จะประมาณนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ อืม มี passion เยอะ เยอะมากๆนะคะ อืม แล้วก็มีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ชีวิตของเขาที่ไม่มีคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอดู ชีวิตของเขาที่ไม่มีคุณตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูห้าใบก่อนเนาะ ชีวิตของเขาที่ไม่มีคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอห้าใบค่ะ ชีวิตของเขาคนนั้นที่ไม่มีคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Hangman มาเลย Wheel of Fortune ค่ะ โห เก้าดาบ แปดไม้ Queen of Wands นะคะ เมื่อกี้ Queen of Wands ก็มีเนาะ ชีวิตของเขาที่ไม่มีคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างหรอ อิ่มรู้สึกว่าเขา ดูอึดอัดเนาะ ดูเป็นทุกข์ ดูไม่มีความสุข ดูแบบทำอะไรไม่ได้อะ ถึงทุกข์ก็ไม่แสดงออก ได้แต่เก็บกดเก็บอาการเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่ว่าโชคชะตาก็ยังทำเหมือนแบบ ไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เขาหวังอยู่ ก็ยังทำให้เขาเครียดอยู่อย่างนี้ต่อไปเลยเครียดแล้วก็คิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำนะคะ อืม อยากที่จะติดต่อมาหาคุณนะ อิ่มรู้สึกว่าเขาอยากติดต่อมาหาคุณนะคะ อยากมาหา อยากเดินทางมาหาก็ได้ อยากติดต่อมาทางข้อความช่องแชทก็ได้ แต่อิ่มรู้สึกเหมือนเขาอยากมาหา แต่ว่า เหมือนอุปสรรคมันเยอะอะนะคะ เพราะเขารู้ อิ่มรู้สึกว่าเขาแบบชอบคุณมาก แล้วก็มี passion กับคุณมากนะคะ ต้องมีความต้องการกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่เหมือนมันมีอุปสรรค มีอะไรขัดขวางเขาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้เขาเหมือนแบบติดต่อคุณมาไม่ได้เดี๋ยวนี้ แต่อิ่มว่าเดี๋ยวจะได้ติดต่อมานะคะ เพราะว่าแปดไม้ขึ้นตอนนี้ก็คือกระทันหันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตที่เขาไม่มีคุณเขาเป็นยังไงบ้างอีกนะคะ นอกจากความอึดอัดความทุกข์ความเครียดที่มีเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างอีกนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตที่ไม่มีคุณ อืม ชีวิตที่ไม่มีคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอีก คือรู้สึกว่าเขาก็พยายามไปมองไปสนใจคนอื่นนะ ไปมองหาคนอื่น พยายามไปแจกรัก พยายามไปแจกถ้วยให้กับคนอื่น อาจจะไปออกเดทไปคบหาใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่เขาอิ่มว่าเขาเขาก็นึกถึงคนที่ เนี่ย อิ่มรู้สึกว่าเขานึกถึงคุณอะ คนที่เคยแบบดูแลเอาใจใส่เขา เคยเป็นที่รักของเขา อะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาแบบอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มี passion อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคอยตามส่องสืบคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะ อืม อิ่มรู้สึกเขาโหยหาความรักความเมตตา <laughs> นะ เขาอยากแบบ อยากให้คุณสนใจ อยากให้คุณหันมามองเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขา ชีวิตที่ไม่มีคุณเขาเป็นยังไงบ้าง ก็นั่นแหละ ตามนั้นเลย ถึงเขาจะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พยายามไปแจกรัก แจกความ แจกถ้วยก็ให้กับคนอื่น พย- เหมือนเขาพยายามที่จะไปหยิบยื่นถ้วยให้กับคนอื่นอะ แสดงความรักอะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาเครียด เขาหงุดหงิด เขาอึดอัด อืม เพราะเขานึกถึงคุณ อยากไปหาคุณ อยากติดต่อหาคุณ นะ อืม แล้วเขาเป็นยังไงอีกคะ แล้วเขาจะเป็นไงอีก ชีวิตที่เขาไม่มีคุณเนี่ย ตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง ขอห้าใบสุดท้ายค่ะ เขาเป็นไงบ้าง Knight of Wands ค่ะ Eight of Swords นะคะ Three of Pentacles ห้าดาบ สี่ถ้วย หรือว่าเขาอยากมาหาคุณมากเลยอยากคุยอยากเคลียร์นะ เนี่ยอยากคุยอยากเคลียร์นะคะ Eight of Swords กับสามเหรียญนะคะ แต่เหมือนแบบอีโก้เขามันเยอะอะ อืมเขาไม่อยากง้อก่อนนะเขาเขากลัวรู้สึกแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อืม แต่เดี๋ยวเขาก็ต้องเข้ามาหาคุณเนี่ย เอะ แปดไม้แล้วก็สี่ถ้วยอีกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะคุณยังไงก็คือมีเสน่ห์ต่อใจเขาอะเขาไม่ยอมเขาไม่อยากปล่อยคุณไปหรอกนะคะ อืม นี่ขอดูบทสรุประหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ขอห้าใบสุดท้ายค่ะ บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นไงต่อไป โหสิบดาบนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ สี่ดาบ หกดาบ ใต้สำรับเป็น The Chariot ดิมขอขยายสิบดาบหน่อยสิบดาบคืออะไรคะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นไงสิบดาบคือ King of Swords นะคะ ขอหนึ่งใบกับเจ็ดถ้วยค่ะเจ็ดถ้วยคืออะไรคะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเจ็ดถ้วยคืออะไรขอหนึ่งใบเจ็ดเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือเจ็ดเหรียญ ขอหนึ่งใบกับ Six of Swords ค่ะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา Six of Swords คืออะไรขอหนึ่งใบ คือผมรู้สึกว่าเขาว่าเจ็บปวดนะ เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณ คือเหมือนเหมือนตัดสินใจแล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะก็ได้แต่เจ็บปวดนะคะ อืม เพราะแลดูเหมือนคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คุณดูมีเสน่ห์มีความมั่นคง ดูเหมือนแบบ อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา อืม อิมรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณนะ อืม อย่างที่อิมบอกตั้งแต่ต้นน่ะ นะ The Chariot กับ Six of Swords นี่เหมือน พายเรือไปที่เกาะเห็นไหมพายพายเรือไปนะคะ แล้ว The Chariot ก็คือ แบบเดินทางมาแบบปุบปับกระทันหันเลยก็ได้แบบ ลุยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เหมือนเขาคิดพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะทำไงดีเพื่อเข้าหาคุณอะ เจ็ดถ้วยกับเจ็ดเหรียญคิดพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงดีเพื่อเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณน่าจะนิ่งกับเขามากเกินนะคะ นิ่งมาก จนจะทำให้เขาเนี่ยคือความนิ่งของคุณอ่ะ มันทำให้เขาอยากกลับไปหาคุณอยากคุยอยากเคลียร์อยากติดต่อนะคะ เพราะคุณก็ดูดีมีเสน่ห์อืม ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมันต้องลำบากหรือมันจะต้องเจออะไรก็แล้วแต่เขาก็อยากจะที่จะไปหาคุณนะคะ นะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า ไพ่ Angel อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ขอสี่ใบเนาะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับ ความรักความสัมพันธ์อันนี้นะคะ Improve health นะคะ อืม ดูแลเรื่องสุขภาพจิตใจของคุณด้วยนะ ร่างกายจิตใจอะไรเงี้ย ไม่เกินนานนี้นะ อืม ไม่ ไม่เกิน เอ่อ หนึ่ง สอง สามเดือนนี้นะคะ อืม it's up to you นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ ก็คือมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ อืม ให้แบบฟังเสียง ให้ฟังแบบว่าเสียงสัญชาตญาณของคุณอะนะ อืม เดี๋ยวมันก็จะบอกเอง ถ้าไม่ได้ก็ให้เลือก เอ่อ เส้นทางเดินใหม่ไปเลยนะคะ <laughs> อืม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณอะหรือว่าคุณจะเลือกเส้นทางเดินใหม่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอย่างนี้เนาะไพ่แนะนำบอกอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอห้าใบเนาะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ชีวิตที่ไม่มีคุณเขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากกลับมาหาคุณนะสิเนาะเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอห้าใบเนาะ ฉันรู้สึกหลงทาง ฉันแอบส่องเธอเป็นประจำเห็นปะเพราะได้ไพ่ห้าเหรียญด้วยนะคะ ฉันแกล้งเมินใส่เธอนั่นแหละ อีโก้เยอะไง ฉันอยากเป็นที่สนใจ ฉันแค่ยังไม่พร้อมนะคะ แต่สำหรับเป็นฉันรู้สึกผิดหวัง อืม เดี๋ยวมาดูข้อความอีกว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก ขออีกห้าใบค่ะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ แต่งงานกันนะ ขอโทษที่ทำไม่ดี ทักมาหาหน่อยได้ไหม เหมือนเขารอคอยคุณจริง เธอเป็นความสุขแสงสว่างในชีวิตฉัน เพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นอ่ะเป็นเพื่อนกับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่จ้า คำตอบคือไม่นะคะ สิ่งที่คุณคิดอะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า ลัคนาราศีหรือตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องคุณหรือเขานะคะ ขอสามใบเนาะ เลขสี่หรือเดือนเมษายนนะคะ หรือสี่วันสี่อาทิตย์สี่เดือนสี่สัปดาห์ก็ได้ วันอังคารนะคะ หรือเลขสามหรือเดือนมีนานะคะ เลขสี่นะคะ อีกแล้วเนาะ หรือว่าราศี เอ่อ Cancer นี่กรกฎเนาะ อืม นะคะ หรือว่าสี่อาทิตย์สี่เดือนสี่สัปดาห์ก็ได้ อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ละนะคะ คือ you are free in the choice of the moment นะคะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะคะ อืม ไม่ใช่ตัวเลือกของใครทั้งนี้ ทั้งนั้น ทั้งนี้ แล้วก็วันจันทร์นะคะ หรือว่าเลขสองนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา โอเค เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องคุณกับเขานะคะ อาจจะเกี่ยวข้อง ลัคนาราศีธนูนะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะลีโอเนาะ ลัคนาราศีมีนนะคะ หรือแล้วก็ลัคนาราศี มังกรนะคะโอเคคลิปคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ